พระราชวังอัคราฟอร์ต พระราชวังสไตล์มุสลิม อีกหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์ที่มีความยิ่งใหญ่และงดงามของอินเดีย สร้างเป็นที่ประทับของกษัตริย์ราชวงศ์โมกุล 3 รัชสมัย ล้อมรอบโดยกำแพงสูง 20 เมตร ระยะทางยาวกว่า 2 กิโลเมตร จำนวน 2 ชั้น ซึ่งช่องว่างระหว่างปราสาทกับกำแพง คือวิธีการป้องกันภัยธรรมชาติ เช่นการป้องกันสัตว์ป่าดุร้าย ภายในปราสาทยิ่งใหญ่งดงามประกอบด้วยมัสยิด สวนดอกไม้และที่ประทับส่วนพระองค์ ซึ่งมีลานน้ำพุที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการก่อสร้าง เพื่อบรรเทาความร้อนในหน้าร้อน และให้ความอบอุ่นในหน้าหนาว ด้านในมีห้องลับที่สลับซับซ้อนจำนวนมากให้เหล่านางสนมอาศัย และใช้เป็นสถานที่พักผ่อนของกษัตริย์ โดยยุคแรกพื้นที่ส่วนมากถูกก่อสร้างด้วยหินทรายแดงตามความชอบของจักรพรรดิอักบาร์
เริ่มต้นสร้างด้วยหินทรายแดงทั้งหมดเลย แต่เนื่องจากพระเจ้าชาจาฮานนั้นชอบหินอ่อน ก็เลยสร้างในส่วนที่เป็นของตัวเองสร้างใหม่นะเป็นหินอ่อน
เมื่อถึงยุคสิ้นสุดการก่อสร้างในสมัยพระเจ้าชาจาฮานที่ทรงโปรดปรานหินอ่อน จึงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างส่วนอื่นเพิ่มเติมจนแล้วเสร็จ โดยเฉพาะห้องแปดเหลี่ยมที่มีความงดงามที่สุดในพระราชวังแห่งนี้ หลังรั้วตรงจุดนี้คือห้องแปดเหลี่ยมที่พระโอรสของพระเจ้าชาจาฮานนำพระองค์มาขังไว้ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์เนื่องจากตรอมใจตายค่ะ ห้องแปดเหลี่ยมเป็นห้องโถงขนาดใหญ่สร้างด้วยหินอ่อนสลักลวดลายสวยงาม โดยมีช่องเล็กๆ สามารถมองทะลุเห็นทัชมาฮาลชัดเจนที่สุด คือที่ประทับสุดท้ายของพระเจ้าชาจาฮานก่อนสิ้นพระชนม์ หลังพระโอรสโอรังเซฟบุตรชาย ตัดสินใจจับพระเจ้าชาวจาฮานผู้เป็นพ่อมาขังภายในห้องแห่งนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2201 และขึ้นครองราชย์แทน เนื่องจากพระเจ้าชาวจาฮานทุ่มเงินไปกับการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความรักทัชมาฮาลและพระองค์มีแผนการที่จะสร้างสุสานอีกแห่งด้วยหินอ่อนสีดำเพื่อเป็นสุสานของพระองค์เอง ซึ่งจะต้องสูญเสียเงินอีกเป็นจำนวนมาก กว่า 8 ปีที่พระเจ้าชาวจาฮานถูกกักขัง ทุกวันได้เฝ้ามองไปยังสุสานของพระนางมุมตัสมาฮานมเหสีอันเป็นที่รัก แสงแดดที่กระทบหินอ่อนทำให้พระเจ้าชาวจาฮานตาบอดก่อนสิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2209
ถ้าหากว่าพระเจ้าโอรังเซฟเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วไม่มีทรัพย์สมบัติตัวเองก็คงจะ ทำนุบำรุงบ้านเมืองไม่ได้ตลอดรอดฝั่งก็เลยทืรงห้ามพ่อพ่อไม่เชื่อฟังก็เลยจับพ่อมาขังไว้พ่อก็ยินยอมให้จับมาขังแต่โดยดีขังไว้ในห้องแปดเหลี่ยมนี้ค่ะพ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถึงยังไงพ่อก็คงไม่อยากทำอะไรแล้ว
อ ม อืม อืม
เมื่อไม่มีแม่พ่อก็คิดอะไรไม่ออกนะคะจับไปขังได้เลยขออย่างเดียวเท่านั้นขอให้พ่อไปอยู่ในจุดใดก็ได้ที่สามารถจะมองเห็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่พ่อมีต่อแม่ของเจ้าได้ตลอดเวลา
พระราชวังอัครฟอร์ตสร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2108 ใช้เวลาสร้างยาวนานกว่า 90 ปี รวมกษัตริย์ 3 รัชสมัย ก่อสร้างจากพระราชดำริของจักรพรรดิอักบาแล้วเสร็จในสมัยพระเจ้าชาจาฮาน ปัจจุบันกองทัพอินเดียใช้พื้นที่กว่า75%ในพระราชวังเป็นที่ทำการ ส่วนพื้นที่25%เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความงดงาม ธนพงษ์ รพานุสิทธิ์ถ่ายภาพ ธลมนไพศาลสุนทรกิจ TNN24 รายงาน